สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในป่าต่างแดน ต้อหลาพาเพลินสวีเดน และมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ โอเคค่ะ เรามาลุยกันต่อนะคะ เราก็จะแยกกันเดิน คนหนึ่งเดินบน คนหนึ่งคนหนึ่งเดินล่าง ตามสไตล์เรานะคะทุกคน ป่าต่างแดนครั้งที่สาม อุ้ย เหลืองเต็มเลยพี่ต้อ เออเออนั่นแหละทางเดินเธอเดินขึ้นมา เจอจุดเห็ดตรงทางเดินพี่ต้อนะคะ เราไปลุ้นกัน Hi everyone, welcome to uh, my channel. Today I'm come far away with my friend and she are backside of me. And this is the big woods, and last time we find so much mushroom here, and today we come in the third time. Follow me. ในกระเป๋าด้านหลังนะคะ ใน กระเป๋าเสื้อ จะมีสเปรย์กันยุงและโลชั่นกันยุงทาเรียบร้อยแล้วนะคะป้าป้าแม่แม่ในกระเป๋าด้านหลังมีกาแฟมีขนมมีช็อกโกแลตค่ะ กลุ่มแรกของเราวันนี้วันเก็บสะอาดเลยนะคะ เพราะว่าตอนเย็นโรงงานจะมารับซื้อที่บ้านค่ะ แล้วก็เราจะเก็บแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกใหญ่ทำความสะอาดง่าย ตอนนี้โรงงานไม่คัดไซส์ซื้อแล้วค่ะ คือซื้อเห็ดรวมดูว่าจะเก็บแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกน้อยขึ้นมาเฉย ป่านี้เห็ดจะขาอวบมากๆเลย ติดตามรับชมนะคะ เริ่มเจอแล้วนะคะทุกคน เป็นกลุ่มแบบนี้ แต่ดอกเล็กๆ ตอนที่ราคาแพงคือโหฟินเลย แต่ตอนนี้ราคาเริ่มตกแล้วนะคะ เราจะเอาแต่ดอกใหญ่ๆไปก่อนค่ะ อยากได้เจอแบบบานๆเหลืองๆทุกคน แต่นี่คือ ขาก็ยาวอยู่นะ เริ่มเจอจุดที่เรายังไม่ได้เก็บ ตอนนี้วันกำลังเดิน ย้อนรอยตัวเองนะคะทุกคน คลิปรอบที่สอง ป่าต่างแดนมารอบสามแล้วนะคะ เป็นป่าที่ใหญ่มาก คลิปรอบสองคือเราไปไปป่าที่เรายังไม่ได้เดินค่ะ ใครยังไม่ได้ชมก็ชมคลิปย้อนหลังป่าต่างแดนนะคะทุกคน ส่วนป่านี้คือเราเดินไปแล้ว แล้วผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ เขาโตแต่ว่าเขาไม่เป็นดอกบานๆนะคะ เราก็ลุ้นหาจุดที่เราไม่ได้เดินค่ะ เขาจะดอกใหญ่ค่ะ นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ นี่คือจุดที่เราหาไม่เจอนะคะ ที่เรายังไม่ได้เก็บค่ะ จะเป็นแบบนี้ มีสองกลุ่มค่ะทุกคน กลุ่มแรกแล้วก็กลุ่มที่สองนะคะ ขึ้นเป็นช่อเลย อุ้ยนู่นนู่นอยู่หลังต้นไม้อีกหนึ่งค่ะ ขามันติดกันนะคะ ชักมือออกเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวดึงไม่ดีดอกจะแตก นี่ทุกคน ป่านี้คือเห็ดเป็นช่อแบบนี้เลย ตอนนี้แปดโมงเช้านะคะ อากาศสดชื่นมาก แดดสวยมาก เมื่อวานเก็บเห็ดตากฝนวันนี้ อากาศดีมากเลยทุกคน คำเตือนวันนี้นะคะ เห็ดมันเปียกฝนมาตั้งแต่เมื่อวาน เวลาเราเก็บเราต้องเบามือมากๆ เราจะเจอบางดอกที่แบบจับแรงบีบแรงดอกจะแตกเลยค่ะทุกคน ต้องไปช้าๆเลยวันนี้ ดูค่ะ สวยจริงๆ เป็นดอกไม้สีทองนะคะ ดอกเป็นช่ออีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้ถ้าเราเจอเห็ดขาวเห็ดหนังไก่เราก็จะเก็บนะคะ ปัดแรงก็ดอกแตกทุกคน อ่า ขนแปรงมันจะแข็งนิดนึงนะคะ เรามาต่อกันค่ะทุกคน เป้าหมายและความอลังการของเรา ตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่ชมวัน วันไลฟ์สดให้ทุกคนชม แล้ววันก็เดินต่อขึ้นมานิดนึง เห็ดเหลืองเต็มผืนเลยค่ะ เราอยู่ที่ป่าต่างแดน รอบนี้เป็นรอบที่สามนะคะ ตรงไหนสวยๆเราจะได้ชม วันนี้วันเก็บสะอาดเลย ใครได้ชมคลิปเมื่อวานคือเก็บเห็ดตากฝนทุกคนเอ้ยไปทำความสะอาดทั้งคืน ตื่นมาทำความสะอาดตอนตีห้า ทำความสะอาดไปประมาณ ห้าหกชั่วโมงเลยค่ะ ต้องไปนั่งปัดซ้ำ แต่แต่ตอนนี้คือขอเก็บแบบสะอาดไปเลยนะคะ ได้เท่าไหร่เท่านั้นทุกคน ขายเย็นนี้ โรงงานมารับเอาเห็ดถึงที่บ้านค่ะ แล้วก็โรงงานที่มารับเห็ดที่บ้านแบบนี้นะคะ เขาจะเอาเห็ดไปแพ็คใส่กล่อง แล้วก็ส่งขายตามห้าง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสเปคของโรงงานนี้จะสะอาดค่ะทุกคน เห็ดจะต้องสะอาด ด้วยวิธีการปัดนะคะ ไปลุยลุยลุยขอให้ลูกโชคดีหมานๆนะ This is the first group I have uh, seen in this wood. Follow me and continue to the end of the group uh, of the clip. I think it will be so so big surprise for this this wood. <laughs> I'm so in interesting. My heart is boom bang now. So beautiful dear. มันสวยมาก มันอลังการมากค่ะ เห็ดป่านี้ ถ้าได้ยินเสียงร้องคือท้องนะจ๊ะ ไม่ใช่ฟ้าร้องนะคะ หิวอีกแล้วค่ะ ร่างกายต้องการกาแฟอีกแล้ว ตอนเช้าๆจะเป็นแบบนี้นะคะ กินกาแฟจนติดแล้วทุกคน ไปต่อค่ะทุกคน แต่ละกลุ่มทุกคนเอ้ย ฟินมาก ดู มัวไปเก็บอยู่หลังกล้องนะคะ มันจะเริ่มมีขาเห็ดบางขาที่มันชุ่มน้ำค่ะ เราต้องตัดออกเลย เพราะมันจะทำให้เห็ดเน่านะคะ เราจะรู้ค่ะทุกคน คนเก็บเห็ดขายเขาจะมีประสบการณ์ ดูออกว่าตรงไหนตัดสั้นตรงไหนตัดยาว ส่วนถ้าใครคิดว่าวันตัดขาเห็ดยาวกว่าชาวบ้านก็ วันเอาความสะดวกค่ะ เอาความรวดเร็วเนาะ ถนัด เอาความถนัดแบบนี้ค่ะ อย่าสะเทือนใจเลยค่ะ ตัดขาเห็ดแค่นี้เราไปเดินหาเห็ดข้างหน้า ได้ทุกวันค่ะทุกคน ช่วงนี้เก็บวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ โลทุกวันเลยค่ะ คงไม่เก่งแบบเก็บวันละร้อยโลเหมือนคนอื่นนะคะ <laughs> แค่นี้ก็แบกออกจากป่าแบบปวดแขนมากแล้วทุกคน มาต่อกันมาต่อกันตรงนี้นะ นี่นะ เห็ดขาใหญ่มากสวยมาก วันตาเก็บขายนะป้าป้าแม่แม่ที่บอกว่าโอ๊ยหนูหมุนกล้องเร็วป้าป้าแม่แม่ตาลายหนูต้องขออภัยด้วยค่ะหนูแบบ เดี๋ยวนะ ทีแรกคิดว่าจะให้ดูเฉพาะกลุ่มใหญ่ๆค่ะเราจะได้ตั้งกล้องนิ่งๆอะไรประมาณนั้นแต่บางทีก็อยากให้เห็นบรรยากาศว่าเฮ้ยเราเก็บจริงเป็นยังไงก็ดูหลายๆมุมแล้วกันเนาะทุกคน Um, I try to explain to Thai visit, uh, visit my channel. Someone say I just uh, I move the camera so fast and they look not so clean. I just explain about uh, this is my real life, reality life in the wood. I cannot take slowly. I just pick fast for go to sell the mushroom and I need to have much mushroom. I'm so sorry if someone think my camera is not so good. My clip is not so clean. Sorry to every guy. I try to do my best. ตอนเช้าๆเสียงนกวันนี้แดดออกแต่เช้าเลยค่ะ เสียงนกไพเราะมากๆ สวยมากเลยค่ะทุกคน อืม ดู โอ้ยถูกทำโทษละ ป้าป้าแม่แม่อนุญาตให้ตีมือหนูได้ มันต้องอารื้อนิดนึงอะค่ะทุกคน เราพยายามไม่รื้อบางดอกก็เลยแตกนะคะ ดูดอกขาใหญ่แข็งมาก เห็ดขาใหญ่น้ำหนักดีมากค่ะ ทุกคน เริ่มคลิปที่สามอย่างเป็นทางการ ตอนนี้เราเริ่มตะกร้าใบใหม่แล้วนะคะ หลุดมือ เกิดตรงทางน้ำไหลเลยค่ะ เสี่ยงมากว่า เราจะเจอเห็ดเน่านะคะ เนี่ย อันนี้ได้อยู่ ดอกแข็ง สวยมาก ก็ได้นั่งกินกาแฟกับ ขนมปังไปชุดหนึ่งแล้วนะคะ เดินต่อได้อีก สองสาม ชั่วโมง ตอนนี้อยู่ในป่า สาม ชั่วโมงแล้วค่ะ เข้าสู่ชั่วโมงที่สาม กับคลิปที่สามของเรานะ แล้ววันก็ได้เห็ดไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ โลค่ะ ได้แล้วนะคะ เรายังคงอยู่กับในป่ากับเพื่อน แต่เพื่อนอยู่ไหนไม่รู้นะคะตอนนี้ อุ้ย บีบแรงก็เละค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ เห็ดจะสวยตอนที่เขามีความชื้นที่เหมาะสมค่ะ แฉะเกินไปก็จะ กลีบ อ่อนแอมากๆ พอเขาเริ่มแห้งก็จะเริ่มสวยงามแข็งแรงค่ะทุกคน ตอนนี้เรียกว่าบอบบางหน่อย โดนน้ำเยอะ เกิดตรงทางน้ำไหลพอดีค่ะ ดอกสวยอยู่นะคะ ถ้าไม่สวยวันจะบอกว่าไม่สวย ตอนนี้ก็เราเริ่มเห็นดอกที่ไม่สวยบ้างแล้วนะคะ เห็ด อุ้ย ใหญ่เร็วมากทุกคน นัดเพื่อนจนผิดเวลาเลย แล้วก็ตัวเองลาพักร้อนผิดเวลาด้วยนะคะ ปกติเห็ดจะสวยช่วงสิ้นเดือนสิงหาค่ะ จะไซส์นี้ ปีนี้เห็ดออกเร็วกว่าปกติหนึ่งเดือน ใครที่วันนัดไว้สิงหา โอ้ย เสียดายค่ะ เห็ดเมื่อเห็ดเยอะ เห็ดราคาก็จะตกนะคะ ราคาจะถูกมาก แต่เห็ดจะได้เยอะ เราจะเก็บได้เยอะกันทุกวันค่ะ ไปต่อนะคะ ขออนุญาตย้ายกล้องค่ะ อันไหนเก็บยากไม่เก็บนะคะทุกคน ปล่อยเขาไว้ไม่เสียหายค่ะ เขาเป็นเชื้อของเห็ดปีต่อไปได้ด้วย ป่าต่างแดนเนี่ยมันมีตำนานนะคะ คนไทยมาเก็บเห็ดที่นี่ก็จะมาป่านี้กัน เรียกว่าป่าขนกลับไม่ไหวค่ะ ใครมาก็ขนกลับไม่ไหวทุกคนทุกคน เยอะมาก เพื่อนๆที่จะมาหาวันได้มาแน่นะคะ ป่าขนกลับไม่ไหวเนี่ยดูเอาค่ะ ดูเอาทุกคนเอ้ย ตรงนี้มันโดนน้ำนะคะ วันจะเลือกไปแต่ดอกสวยๆ จะไม่เก็บเลยก็เสียดายค่ะ ไหนๆเราก็เห็นเขาแล้ว ถ้าเป็นป้าๆแม่ๆมาเดินแบบเดินขึ้นเขาสูงไม่ไหวเนี่ย น่าจะเก็บทุกดอกนะคะ แต่วันวันขออนุญาตเดินไปหาจุดสวยๆ เราจะได้เห็นคลิปสวยๆกันด้วยค่ะ ตอนนี้เราเลือกได้นะคะ เวลาเราไปเทเห็ดขายในโรงงานทุกคนเอ้ย มันมีความภาคภูมิใจในตัวเอง ที่เห็ดเราสวยมาก <laughs> ไม่มีใครชมหรอกเราชมตัวเอง เราก็จะเอ้ย มันโดดเด่นออกมาจากคนอื่นเลยนะคะ มีออร่า เห็ดเราจะมีออร่านะคะ สุดท้ายแล้วนะ ใคร ใครไม่สวยไม่ได้ไปนะ ใครไม่สวยไป ไปเป็นแม่พันธุ์ปีหน้านะ ไปจ้า เริ่มตะกร้าที่สอง กับคลิปที่สาม และชั่วโมงที่สามกันค่ะคำเตือนก็คือวันนี้เห็ดจะเปียกน้ำฝน ถ้าเราจับไม่ระวังดอกก็จะแตกได้นะคะ อย่าตกใจ มีแตกแน่นอน เริ่มเห็นดอกสวยๆก็ชื่นใจค่ะ อันนี้คือตะกร้าคว่ำเด้อ รีบวางตะกร้าเกิน ยังเป็น summer kantarell อยู่นะคะเนี่ยเห็ดหน้าร้อนค่ะ ขายาวๆ ดอกเล็กๆ แต่ก็เก็บ ถ้าเก็บง่ายก็เก็บนะคะ ถ้าอยู่ในน้ำหรือสภาพไม่ไหวแล้วเนี่ย ปล่อยให้เขาเกษียณไปทุกคน หมดอายุของเห็ดหน้าร้อนละ เข้าสู่เห็ดหน้าหนาวละ ส่วนเราร้อนมากค่ะวันนี้ ตอนเช้าเหมือนจะหนาวใส่ชุดมาแบบกันร้อนกันหนาวได้ด้วยแบบ ตอนนี้ร้อนมาก มาดูเห็ดหน้าหนาวบ้าง นี่สภาพจะเป็นแบบนี้ ขาจะใหญ่ค่ะ นี่คือลูกเห็ดนะ ยังไม่โตนะ แต่อร่อย ตอนต้นฤดูกาลแบบนี้ซื้อราคาแพงเลยค่ะ กิโลละพันห้า ตอนนี้ กิโลละสามร้อยห้าสิบเท่ากันหมด อันนี้เป็นราคาโรงงานนะคะ ราคาในห้างคือ สองถึงห้าพัน แล้วแต่ห้าง เจอเห็ดทรงดอกไม้แต่ว่าเขายังไม่บานเต็มที่นะคะ กลีบของเขาจะหยักๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาบานนะคะ จะเหมือนดอกทองอุไรเลย วันนี้เราจะได้ชมไหม เนี่ยค่ะ เริ่มบาน กลีบเป็นดอกไม้ มีดอกมันปูทรงดอกทองอุไร แล้วก็ดอกมันปูทรงกุหลาบนะคะ ทุกคน รอชม ถ้าเขาบานเต็มที่เราจะได้เห็น บางดอกเหมือนดอกกุหลาบเลย บางดอกก็เหมือนดอกมัน เอ่อ ดอกทองอุไร เหมือนมากๆค่ะ สีก็แบบนั้นเลย เริ่มเห็นเป็นกลุ่มแล้วนะคะ แต่ดูค่ะ เหมือนเห็ดออกช้า ไม่มีร่องรอยการเก็บก่อนด้วย มันก็แล้วแต่ป่าแบบนี้แหละค่ะ บางป่าก็ออกจนแก่แล้ว บางป่าก็เนี่ยเพิ่งเริ่มเอง แต่ก็ดีค่ะ มีเห็ดหลายไซส์คล้ากันไป ดูสนุกดีนะคะเราเอาไปแต่ดอกรุ่นพี่ก่อนนะคะ รุ่นน้องเอาไว้ทีหลังนะอืม ทาโลชั่นกันยุงตะกี้ ผ่านมายังไม่ถึงสิบนาทีเลยค่ะ ยุงช่างกล้า เดี๋ยวเราต้องฉีดสเปรย์แล้วค่ะแบบนี้ เขาน่าจะจำกลิ่นโลชั่นได้ละ ยุงด้านละ โลชั่นกันยุงและสเปรย์เดี๋ยวนะคะ เอามาให้ทุกคนชม วันนี้วันเอามาสองอย่างเลย มันก็คือสะดวกแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นค่ะ เพราะว่ามือเราใส่ถุงมือบางทีมือสกปรก วันก็จะฉีดแบบสเปรย์นะคะ ซื้อมาจากเมืองไทย เพราะว่าบ้านเราของดีค่ะทุกคน นี่ ซอฟเทล เป็นแบบโลชั่น ปีที่แล้วกลับบ้านหาสเปรย์ไม่มี อันนี้เป็นแบบสเปรย์ค่ะ ยุงในป่าเยอะค่ะทุกคน เพราะว่าทุกป่ามีลำธารมีน้ำขัง ก็เหมือนบ้านเราแหละ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองแหละ คนชอบเดินป่า ของวันมีโลชั่นมีสเปรย์ แต่เพื่อนต้อเนี่ย นางแพ้ทุกอย่างนะคะ พี่ต้อจะไม่มีค่ะทุกคน พี่ต้อจะแพ้กลิ่น เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เราไม่เดินด้วยกันด้วย เพราะว่าอีนางน้องเนี่ย ฉีดสเปรย์ทุกชั่วโมงค่ะ ส่วนพี่จะแพ้ จะเป็นลมเอานะคะ <laughs> พี่ต้อ แล้ววันชอบซื้อแบบกลิ่นค่ะ อันนี้ได้กลิ่นเฟรชมา คือกลิ่นสดชื่นดีมากๆเลย เมื่อก่อนได้กลิ่นส้มกลิ่นสตรอเบอรี่มา อื้อหือ กลิ่นหึงมากทุกคนนะ ไปต่อค่ะ มาเจอ ขึ้นเป็นกลุ่มเลยทุกคนตรงนี้ เวลาเดินป่ามันใหญ่มาก วันต้องขออนุญาตใช้คำว่า เราใช้เรดาร์อย่างเดียวเลยค่ะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะเดินไปทางไหน เราจะเจอเห็ด ใช้ความรู้สึกค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองพ่อแม่ตายายที่มากับเรา <laughs> วันก็จะขอตลอดทางนู่นเห็นข้างหน้ากลุ่มสีเหลือง แบบขึ้นตรง ขึ้นตรง อ่า หน้าผาสวยๆค่ะ เดี๋ยวนะ พอเราเดินมาตรงนี้ เอ้ย เจอเห็ด มันก็ส่วนหนึ่งคือความเชื่อนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือโอ๊ยทุกคนป่ามันใหญ่มากเดินไปเถอะยังไงก็เจอ ถ้ามันเป็นป่าเห็ดนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกป่าก็มีเห็ดนั่นแหละ
เริ่มราชัดเจนเช่นทานตะวัน
ก็แล้วแต่ดวงด้วยทุกคนเอ้ย ที่ป่าที่วันหาเองเนี่ยคือเดินเข้าไป บางป่าก็เจอเลย บางป่าก็เดินไปลึกมาก จนพี่ต้อยอมอะค่ะ ป่าภูเขาสูงนี่พี่ต้อยอมนะ บอกว่าทำไมเดินไปคนเดียวไกลจัง ก็วันเดินเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ปีละเล็ก ปีละน้อย ปีละหน่อย ปีละหน่อย เดินเข้าไปเรื่อยๆ จนไปเจอจุดเห็ด พอเราเจอจุดเห็ดเอ้า ไกลมากประมาณนั้นนะคะ ได้ตะกร้าแรกไปแล้วนะคะ เรามาต่อ อี พี ที่สองกันจ้าทุกคน
แสงตะวัน